ความโกรธอาศัยอะไร เกิดขึ้นที่ไหนต้องดับที่นั่น ซึ่งแน่นอนใจจะมีความเกี่ยวข้องอย่างเช่น สมมุติว่า เนี่ยของเนี่ยเกิดขึ้นมาแล้วมันเป็นที่ตั้งให้ไร้โกรธ ถามว่าความโกรธมันตั้งอยู่ตรงนี้ไหม มันก็ไม่ใช่ แต่อาศัยวิญญาณนี้ด้วย วิญญาณทางตา อาศัยเวทนาทางตา อาศัยผัสสะทางตา อาศัยความขัดใจ อย่างเช่นโทมนัส อาศัยปฏิฆะ อาศัยสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเป็นความโกรธเกิดขึ้นหนึ่งครั้ง กำหนดรู้ว่านี่คือความโกรธกำลังเกิดขึ้นเลย หรือว่าอ๋อประสบกับสิ่งนั้นไม่เป็นที่รัก อ๋อไม่ได้ดั่งใจแล้ว ทุกข์เกิดขึ้นแล้วอย่างนี้ก็ได้ ทีนี้ในขณะที่มันดับมันจะดับไปยังไง ถ้าเราสังเกต เราจะเห็นว่า พอเราเลิกใส่ใจสิ่งนี้ โอ้ไม่เป็นไรหรอก สิ่งนี้จะเริ่มไม่เป็นเหตุปัจจัยของความโกรธแล้วนะ ความโกรธตอนนั้นจะเริ่มเบาลงแล้ว แม้มันจะยังมีอยู่ อาศัยเหตุปัจจัยของตัวมันเอง อาศัยความจำแทนที่เมื่อกี้ คือจำไว้นี่ไว้นะจำไว้นี่ไว้เมื่อกี้ อาศัยแค่ความจำ อาศัยแค่ความคิด นะ ที่กำลังวนเวียนอยู่เมื่อกี้ โอ้ย หงุดหงิดจังเลยนะเมื่อกี้นะ สิ่งนี้ไม่ได้เป็นปัจจัยแล้วนะ แต่ส่วนที่เป็นความจำ ส่วนที่เป็นความคิดเนี่ย เป็นปัจจัยแทน ความโกรธก็อาศัยสิ่งเหล่านี้แหละแทน โกรธแบบใหญ่ๆเมื่อกี้หายไปแล้วนะ ทีนี้โกรธนี้มันจะดับลงไปก็เพราะกำหนดรู้ใหม่ ทำให้เหตุปัจจัยเหล่านี้ไม่สามารถเป็นเหตุปัจจัยของความโกรธได้ ก็จะดับไป อย่างเงี้ย ซึ่งถามว่ามันอยู่ที่ใจไหม แน่นอนความโกรธมันเป็นใจ มันคือส่วนหนึ่งของใจ แต่ถ้าเราจะกล่าวว่าใจโดยส่วนเดียวก็ไม่ได้ อาศัยกายเกิดก็เกิดที่กายนี่แหละนะ ความโกรธครับ ถ้าพูด อย่างเงี้ย
พระอาจารย์ค่ะถ้าเรา คือไอ้ตัวโกรธเนี่ย มันเป็นผลลัพธ์ของการสร้างจากไอ้อาสวะอนุสัยทั้งหลายตากระทบอะไรมาปุ๊บไอ้สมมติตากระทบมาเนี่ยเป็นก้อนธรรมารมณ์แล้วแล้วมันก็เข้าไปผ่านใจ
ใช่ อ่า
ไอ้ใจดวงเนี้ยมันถูกครอบงำไว้ด้วยอวิชชาใช่ไหมคะแต่ปางก่อนที่มันคุมไว้มีอาสวะอะไรต่างๆพอไอ้ธรรมารมณ์เนี้ยเข้าไปผ่านมันปุ๊บ
อืม
ฟึบมันเลยคลอดความโกรธออกมา ถูกไหมคะพระอาจารย์ไอ้ตัวที่มัน พอมันมันไปถูกตัวเนี้ยปุ๊บออกมาเป็นความโกรธปุ๊บเนี่ย
ใช่
เราอะเข้าใจว่า มันอยู่ภายในเพราะจริงๆแล้วความจริงคือพอมันผ่านมาปุ๊บแล้วมันคลอดมาเป็นความโกรธเนี่ยจริงๆมันอยู่ข้างนอกเนี่ยอยู่นอกใจแต่มันไปทำการกระทบใจ
อืม ใช่ ใช่
พอมันไปกระทบใจเราเข้าใจว่ามันเกิดขึ้นที่ใจ
ถูกใช่
แต่จริงๆมันคือการเข้าไปสิงสถิตอยู่ในใจของเรา
ใช่ ถูกต้อง
แล้วพอเราดูมันเนี่ยพอเราดูมันปุ๊บมันก็ค่อยๆหายมาลายคลายไป
ใช่
ดังนั้นถ้ามันเป็นของอยู่ในใจมันจะไม่ออกจากใจเราได้
ถูกถ้ามันอยู่อยู่ในใจอย่างเดียวหัวใจเราจะไม่เต้นขนาดเนี้ย เข้าใจไหม ไอ้ที่เต้นเต้นนี่แหละคือความโกรธไม่ใช่อะไรที่หัวที่ลมหายใจมันฟุดฟัดฟุดฟัดนี่แหละคือเขาเรียกว่าโกรธ แต่นี่คือส่วนของร่างกาย มันเหมือนกับว่ามันเข้าไปทุกอนูของกายแล้วนะความโกรธ
อืม
พูดง่าย
ค่ะ อ่า
นี่คือความโกรธ
ซึ่งซึ่งไอ้ตัวเนี้ยมันพอพอมันคลอดออกมาเนี่ยมันเข้าไปทำงานตามส่วนต่างๆของร่างกายเนี่ยเพียงแค่เราไปกำหนดรู้มันนะเราก็จะเห็นการดับไปของลมเปลี่ยนและอะไรเปลี่ยนและความใจเต้นแรงเราเปลี่ยนและรวมไปถึงความรู้สึกโกรธนั้นก็คลายลงไปแล้ว
อ่าใช่ ใช่ ถูกต้อง
มันก็ชัดอยู่ว่ามันเป็นของภายนอก
ใช่
แต่เราแค่เข้าใจว่าคำว่าภายนอกคือ นอกกายนี้เราเข้าใจว่ากะในสารพางกายเนี่ยคือในใจอ่ะคือใจคือข้างใน
อ่า ใช่ ใช่
อะไรที่อยู่ข้างนอกเนี่ยเขาเรียกข้างนอกแต่ในความเป็นจริงแล้วอ่ะ
อ่าใช่
ใจเนี่ยยังจัดเป็น ตาหูตาก็ดีหูก็ดีจมูกลิ้นกายใจทั้งหมดเป็นในหมด
อ่าใช่ ถูกต้อง
อันนี้เป็นในหมด
อ่า
สิ่งที่เห็นก็ได้ยินอะไรทั้งหมดเนี่ยเป็นนอกทั้งหมด
อ่าใช่
อารมณ์ที่มากระทบเป็นนอกทั้งหมด
ถูก
มันทำงานอย่างเงี้ย ต่อกันอย่างเงี้ยใช่ไหมอาจารย์พอเข้ามาออกไปเข้ามาออกไป
ใช่ ถูกต้อง
จนเรางงว่า
ใช่
มันอยู่ข้างในมันไม่ได้เราฉันไม่ได้เห็นมันดิ้นอยู่ข้างนอกนี่ความโกรธมันจะเป็นข้างในได้ยังไงอย่างเงี้ยแต่จริงๆมันคือนอกใจ
ใช่ ถูกต้อง ใช่
แล้วมากระแทกใจเราต่างหากใช่ไหมคะ
ถูก ใช่